ทีมงานตะวันเบิกฟ้า
ตะวันเบิกฟ้าครับ
จงโชคดี
3 2 1 ไป เป็นหัวหางแห้ง
ไป
ไว้ติดฐานหน่อยนะครับ
เป็นหัวหางพอแล้วหาง3 โล 9ไหม
มึงอย่าแลนลงเลยนะ เสียเงินอีกเลย กับยังไม่ดีการเดินทางดีมากๆแต่เขาจะต้องเบิ่งจังหวัดสุดท้ายเพิ่นตีเอานิสัยเก่ามาใช้บ่นะครับ
นิสัย แลนลง
แลนนั่นแหละ
บ่แลนบ่แลนพอแดบ่ไม่โกมีดบวกบ่แลน
อ๋อ ดีดีดี
ป้าลากป้า
ครับ
40
กับการล่าง ถือว่าล่างดีมาก
ๆต่อเวลาครับ
โชคดี
เสือนนกินบอกกล้องคาสโนวาครับ
2 1 ไป
ตึงตึงแล้ว
โอ้ลำดับ
กันละบ่ไล่จะคิดว่าสิขึ้น
ขันบ่ไล่จะคิดว่าสิเกิ
ดเลยครับ
ยืนเบิ่งกะบ่ได้
กันยืนเบิ่งกะบ่ได้
โอ้ยผ่านแล้ว
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ต่อตามจากฐานลงนะครับลำดับไหลลงลงตัวไหลนะครับ
จังหวะอ่อนจังหวะแก่แล้ว กองคันตโนว่าคนยังเหลือจะตำไปสอง แต่จะกองคันตโนว่าไปแล้วไปแล้วโจ
เทียนน้องไก่สดครับ
2 1 ไป
ไปดันไป ขึ้นดึงตัวเถอะนอไป ดันไป ต่อมันได้ต่อมันได้ อ่ะที่นี่เลย
ดึงเจ้าของแห้ง โอ้ยดึงแห้งครับ
เปิดบาทครับ
ไหลลงมา ไหลลงมา นี่ ปล่อยมาเร็วมาเป็นขาจับ
เบียนออก เบียนออก
พอดินครับพอดินครับ
ซาแล้วซาแล้ว
พอดินครับ พอดินครับ
ไปแล้วครับ
โอ้ยคือ ต่ำเถอะเนาะ
โอ้ย
รอเวลาครับ สพรพิมลครับ
หนึ่ง ชาบูสอง สองพันพิมล จงโชคดี
3 2 1ไป
เอาลูกมาโอ้ยมาดึงโตครับแต่นอ
ดึงตัวอีกแล้วเบิดบาทเอาดันไปดันไปดันไปต้อมเขาต้อมเขาต้อมเขา
หลักเลยไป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 จำเป็นเพิ่นดึงโตอยู่พอประมาณเด้อบึดบึดบึดนะครับ เอาไปลูกไป ไปได้ดี จังหวัดสุดท้ายกันเป็นหกที่ดิน นะลางดีๆลูก ลางดีๆ
ซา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  เปลี่ยนออก
ลางฟ้า สมควรแก่เวลาแล้ว
เปลี่ยนแล้วครับ ครับรอเวลาครับซอพรพิมล
4 3
เซลทามครับ
2 1ไป
ดันไปดันไป
ไปเลยทิ้งไปนะครับ
ที่รี่เลย
ทิ้งไปนะครับทิ้ง
ดีครับน้องมิ้ว ศรีสุธรรม แค่บู888อุ้ยจะเป็นหลายสื่อ สูง
ไปเลย
เบียนออก
เป็นเหี่ยวครับทุกท่าน กันดูกันเรื่อยๆดูกันนะครับ ก็ต้องไปถึงหลาย
ควันมาแล้วครับรอเวลาครับ
ลงตาตา ตกใจใจใจหลาย
ลูกเสลาครับ
ไปลง ลูกไผ่ลา จงโชคดี
3 2 1ไป
ไปดันไปดันไปไปมันสุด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 ไปไปไปอย่าหยุดอย่าหยุดดันไปดันไปดันไป
เจ้าองศาดีนะครับองศา
ออกลมหน่อยนึงแต่ว่าก็โอเคครับไปได้สบาย
ลุ้นกันโตเล่6 นาที เบิ่งกัน ก้มลงมาในสักใดติดแบบใด พอเลือดเปิดดีมากมาก
ก็คือเก่าคือเหมือนนี่
กับ
พอดีอยู่ครับ
ขยับนะครับขยับได้เลย
กับผมเอาเป็นนครอินทร์ก่อนนะฐานที่ก่อนนะครับ มันมีดาบรอบนะ
รอเวลาครับ
ลงซาซาตกได้เลยหลาย
ปอธนวัฒน์ครับ
หางบ่งามนะผมไปกินเลย หางปันใด
สิงห์อุทุมพรบวกปอธนวัฒน์ครับ
ปอธนวัฒน์ ไอ้ขาทองน้องโชคดี
3 2 1มา
โอ้ยหมดเครื่องบัง หมดเครื่องบังมัดหลายหลาย
เป็นบังไฟ
ติดฐาน
ก็เริ่มเลย
โอ้ย ติดฐานโดนวานหมดเครื่องบังนี่ใกล้ๆนี่
เอาเป็นตำนูนะครับ
ติดหลายแห้ง ไหลจำเท่ คนมาแล้วไป ไหล
ติดฐานนะครับลงโตไหล
เอ้าเปิดได้เสย เปิดแล้วครับรอเวลาครับ
มาแล้วนะครับ รอให้ น้องเพิ่นออกมาก่อนนะ พ่อหลวงฟ้า จงโชคดี
นครลินฟ้าครับ
2 1มา
ดันไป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 ไปดันไปดันไป ไปมันสุดไปมันสุดออกลมครับหน่อยนึง
อยู่ในตองหลักกระลมเลยนะครับ
ครับโอเคดอกองศาโอ้ย ราคาแห่งสูง
โอ้ย แต่ว่าลมบ่ไหลบ่เป็นของแท้นะครับ
เบียนออกเนี่ยโอ้คือไร
เร็ว ไปทางเขาออดหลอดเร็ว
เสียงเริ่มกัน
ตาม
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
องศานะครับ
องศาล้อม
หายมากมาก ได้ โอ้จำเริญ
แค่บูสามบวกโคตรเจริญครับ
จงโชคดี
3 2 1มา
โอ้ยออกลมอีกแล้ว ตึงตึงแล้ว ลำดาบรุนแรงครับ ตัวเลขก็สูงมือนี่ เกินเบียดแล้ว ผ่านแล้วพะเลยครับ
ลำดาบ ไปลำดาบมันก็ ไหลลงมานะครับ
ผ่านแล้วผ่านเลยครับโพเจริญ ราคามหาโหด55เพียงมานะ เฮ้ย
เรื่องผมวันละหมองเบิ่งกันนะ
เราค่ะ
เจอกระบวนมันก็ได้แพ้แล้ว
รอเวลาครับ
ลงซาซา
กระจุกกระจาครับ
ตกใกล้ๆได้หลาย เอา ตายห้าแล้ว โชคดี
3 2 1ไป
โอ้ไปลูกไป โอ้ยหาง
ออก
ไป
ครับ
หางแกงเบิดบาท
ไปได้เพราะยี่เหรียญต้องรุ่นปลายหางได้บานนี่
บ่ถือไฟเลยครับ
ครับ อ่ะเอาเบิ่งกัน ราคาบ่สูงนะครับเบิ่งกันก่อนรุ่นปลายหางปลายหางบ่เสียเขาได้เฮเลย
คือบ่โฟกัส
ไปแบบกระจุกกระจ้า ปลายหางบนแห้งเขาได้เฮ พี่น้องแฟนพันเขียว
ครับรอเวลาครับ
เด้อพ่อเด้อ
ไปเด้อเอาอยู่
น้องลูกหลาน ขึ้นสูงสูง ลงตาตา ตกใจใจใจหลาย จากผลงานนะครับ ไปที่หนึ่งคุณทำยุน จงสุข
3 2 1ไป
ดันไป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 ไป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 สุดไปไปสุด ดันไป ตี้รี่เลย สุดยอดของการเดินทางครับ
500,000 บาทเป็นที่ตั้ง
ที่นี่เลยขึ้นงามแห้ง จะแล้วบ่ครับ
ว่าที่
สุดยอดของการเดินทางครับ
ว่าที่แชมป์
ล่างออกล่างออก ล่างไป
ไปอย่าเลี้ยวทางไหนล่ะเนี่ย
เอาหนอคางยี่ดอก
เลี้ยวนะครับ
เบนออกเบนออก
เลี้ยว
โอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ตายองศา
60แล้วโอ้ย
ครับรอเวลาครับโอ้ยไหลเงา
ขึ้นไปทำไมล่ะคุณ สมใจใจนี้หลาย
ช่างเผือกครับ
1 450 2ยังเป็นของเราเจอพ่อดำจงโชคดี
3 2 ไป
ดันไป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 ไปไปไปมันสุดไปมันสุดไปมันสุด ดันไปดันไปอย่าหยุดไปไปไป
ตามมา
ที่นี่เลยเอาว่าจะขึ้นได้หางดีอยู่นะ
ทางเผือก
กับราคาสูงนะครับ
23 หมุนมันคม
จากพี่น้องจะต้องสนับสนุนใจนะเพราะว่าตัวเลขมันสูงนะ อ๋อที่อ้อนซ่าเด้อได้เลย
ไหลออกไหลออกเบนออกเบนออกเบนออก
โอ้ย
โอ้ยเบนออกโอ้ เรียบร้อย พลาดแล้วโอ้ยอย่างว่า
เป็นน้ำหมู
ขึ้นดีดี พลาดแล้วพลาดเลย
โอ้
หัวเป็นสั่ง โอ้ยดีแล้วดีแล้ว
เมื่อค่าโค้งพลาดแล้วพลาดเลยครับ
นี่ ยังลงมาอยู่
เป้าหมายคือ500,000 บาทสรโทขอให้ตรง
สราชวงศ์ครับเจ้าสั่งลุย
ตรงไป
โอ้ยลำดับ
โอ้ย
ผ่านแล้วผ่านเลยครับ
ลำบากนะครับ
โอ้ยไม่ไหว ไปกันไปครับ เป็นบั้งไฟลำดาบ นั่นที่ว่าตั้งแต่หนึ่งมาไล่บั้งไฟบ่เป็น
ไปเห็นมวยซิกมวยซิก ซิกเป็นมวยในนี่
ไหล
ไปดำไปดำอยู่ขา
แต่มันบ่ไหลเลยนะครับ
อะไรพอเลยครับร้อยเวลาครับ
แต่มัน 500,000
โอเคครับ
สาวเมืองศรีครับ
มาอยู่เอาไว้ใกล้รถเนี่ย
อีกว่าจักร้อยสองร้อย
เป็นยังจะย่างบ่
สาวเมืองศรี
ย่าง อะไร
จงโชคดี3 2 1 ไป
ดันไปดันไปดันไป ไปมันสุดไปมันสุด
ไปไป ไป ไป สั่งไป
ไปได้ครับ
ทางมัน ตามันกระดิ่นเนี่ยนะเพราะคอยไง
22 23ล่างบ้า30ล่างบ้า
เป็นแง่ง ไป400ไปได้กันเพิ่นไปนั่ง
ตอนนี้40นิดเดียว เดี๋ยวน้อง
โอ้ยสบายมากสูงสูง
โยกตี
แค่ว่าเป็น
เดี๋ยวละครับสาวเมืองศรีบอกกุ้งอีสานครับ การเดินทางดีครับร้อยเวลา
เนี่ย100ไปเนี่ย100
ก็จะเป็นตรง
มากจอนครับ
3 2 1 ไป
ดันไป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  ดันไปไปมันสุดไปมันสุดไปมันสุด ไปมันสุด
ยังละแตกออกขาดโอ้ยผมโอ้ยไป
ที่นี่เลย
มันระบายออก
ไป ล่างงาม
พยายามย่างหาอีกมองเฮ็ดอีกก่อน ล้างให้มันสะอาดแล้วก็เบี้ยบ่พ่อใหญ่หมัน
เบียนออก ล้างออก
ไป
สะอาดแล้วก็เลี้ยเอา
ไปจุดจัด ไปสรุปจึง
มันก็บ่หลับ
เบียนออก
ถึงไปดีๆ
ตกเหยียดลงไปเลย
อย่าดอกอย่าดอก
เวลามัน
จะเป็นลงไป อยู่ด้านขวานี่เรือเรือเด้อ การสงสัยว่าจะเป็นลงไปตัดซากนะครับ
รอเวลาครับ
ก่อนครับ ซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆ
จอเจริญสุขครับ
จอจะเริ่มสุขไปเริ่มตรงโชคดี 3 2 1 ไป
ดันไปดันไปดันไป
การเดินทาง
ที่อินดี้เลย
ทิศทางน้ำออกมา มากเลยสมัยโปรดติดตาม40 80ล่าง ไฟฟ้า
หลังงามๆหลังงามๆซ่าอยู่ดอก
หมดในเวลา 40 80 ไฟฟ้า นะ หัวไฟเปิด
เปิดแล้วครับ รอเวลาครับจอเจริญสุข
ไปถึงแล้ว นุ่มทัดเลย
นมถาดหน่อยพะนะ
จงโชคดี3 2 1 ไป
ไป โอ้ย
ดันไปลูกดันไป ดันไปอีก ไป มันเป็นเต่าเหรอจะไปได้ยัง ดันไปซะละ
ลำดากครับ
ดันไป โอ้โหนำเด้อ ล่ามเปลี่ยนในตอนนี้บ่เสียหาย กำลังดีเสีย โยกขา โยกขา
สอดว่า
ตีเรียบร้อย หัวไฟเปิด
เปิดอยู่ในเมฆอยู่ในควันนะครับ เนี่ย
ไปเอฟซีน้ำแนบเอฟซีน้ำแนบจ้าทำคะแนนได้หลาย
แตงเมื่อวานครับ
ขอทีมงาน จบ โชคดี3 2 1 ไป เอา สั่งผลได้เนาะ
ไปได้ครับ
กลับเป็นกันไปนะครับ เลข6 นาที กำลังไปที่ องศาลมพอประมาณการแต่งโตจะ
ออกลมหน่อยนึงครับ
สัมผัสในช่วงไหนนะครับ เอา องศา
แตงโมหวาน
นี่เคยมาแล้ว ยังโล่งยังไหล กำลังไปที่สอง โบทันได้เวลา ด้วย โบทันได้เวลา
รอเวลาครับ เปิดแล้วครับ
แต่
3J ครับ
นั่นคือเป้าหมาย ขอเงิน3 J จงสุขี
3 2 1 ไป
กำลังขี่เล่นจังซี่นะ
กับเป็นไปที่ตัวเลขสูงนะครับ
37 อีนั่นเอา 48เพิ่นว่า
นะพยานออกจากฐาน
มันก็บ่ได้แล้วเนา
นะครับ
ที่รี่เลย
ะ เขา
มาเกิด
3J
ตัดหน้าแม่เล่นเขา 48
จะไม่โปรดติดตาม
ควันคือมังสิเนาะ
โอ้ย เรียกเล่นข้างนอกว่ากำลังยืนกำลังมันกำลังสิหลับเอา48เพิ่นว่า
โอ้ยควันมา
อีห่านี่
เบิ่งกัน
ควันมาครับรอเวลาครับ
ได้หลาย
นครพาขาครับโชอมทอง
ชักองค์ทองจงโชคดี
3 2 1 ไป
ดันไปดันไปดันไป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 
โอ้ยบอกไปถึงงามมาสั่งกันยังไงที่ลูกเลย
ที่รี่เลย
นี่จะเป็นของแท้
คนไหนเอ้ยเป็นห่วงการที่คนดีอย่างเดียวแบบนี้
เบิ่งการล่างการเผานะครับข้อมาสู่นะลูกเด้อ กลับเป็นลงไปข้อมาสู่นะครับ
ก็บ่อยากสู้
ถือว่าเป็นสูง
สูงแห้งครับ รอเวลาครับ
จงโชคดี
แอดเทวดา
3 2 1 ไป
ดันไปดันไปดันไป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 ดันไป ที่รี่เลย
กับนี่คือบั้งไฟชิงเงินแสนนะครับ
สปีดตัวดีแห้งครับเมื่อนี้
สตาร์ทแรงพอเนี่ยรุนแรงรวดเร็วทันใจ ตามสภาพแล้วไปแบบนี้ได้ไปได้สูงนะครับ
สปีดดีแห้งครับ โอ้ยปล่อย
โหดมันห้า กับเป็นบั้งไฟที่บินสูงนะครับ หัวไฟยังบ่เยี่ยมเด้อ
บ่เห็นข้อเลย
เนื่องจาก การสปีดตัวนี้เร็ว
ครับรอเวลาก็บ่เห็นข้อควันบัง
ออกกลอย่างเดียว
เทพทัพหลวงครับ
ไป
ไปได้ครับ น้องดีเซลบอกเทพทัพหลวง
เป็นทาง
เงินฝ่าครับ
คะแนน เห็นฟ้า บวกบุญพลาจงโชคดี3 2 1 9
ต้นพลาครับ ไปได้ บนพลาครับหรือว่าของ
บอลลันหางเลยนะ ว่าจังหวัดไปติดจับ กับลมตัวไหลแล้ว
คือไหลเถอะ
ลมตัวไหล
โอ้ย
หมดกันเวลา ไหล ข่าววุบวับ
เปิดแล้วบ่ตามดอก
ติดจับกะยังสมบูรณ์เลยครับโอ้ย
รอเวลาครับ
เส้นตามสัญญา
ของไฟมันครับ
เอาเลยเอาเลยเลย ดีเลยเลย
เป็นละ
230ผ่านไป
อือ นายยิตาก็มาเห็นอยู่เห็นกันอยู่บ่
ฮะ
โอ้นาดาไหมฮะ
โอ้
เห็นอยู่บ่
ขอจะได้มา
นี่นั่งอยู่หรือกาวหรือว่าจัก
นี่บ่หนองมุก FC นี่บ่โอ้
แม่น
อยู่บ้านหนองมุกเลยบ่ครับ
แม่นครับ บ้านอยู่ใกล้กับนาดานั่นล่ะ
โอ้ แน่นอนแน่นอน ว่าอยู่
<laughs>